มื่อหนุ่มเทควันโดรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้ครับแชมป์ญี่ปุ่นครับอยากจะปราบนักมวยไทยปลายแถวครับเพื่อจะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับแม่นี่ทางด้านของนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือทางด้านของทาคายุกิมุโรซากินะครับเจอกับทางด้านของอิซามุฮายามิครับแชมป์เทควันโดครับ ทางด้านของมุโรซากินี่เป็นแค่อันดับที่ 5 ของญี่ปุ่นนะครับในรุ่นมวยไทยของเขานะครับ ดูครับแหมกะจะใช้มวยไทยปลายแถวเป็นบันไดนะครับบันไดในการไต่เต้าครับแม่ทั้งคู่ครับเจอกันวันที่ 10 เดือนมีนาคมครับปี 1996 หรือปี 2539 นะครับที่รายการ K1 Spirit K1 World Grand Prix Special Match นะครับมาครับมาเตะอย่างเดียวเลยครับเทควันโดครับจังหวะนี้ แม่ครับเดินเข้าหาครับทางของมุโรซากิ มุโรซากิกางเกงสีแดงครับทางของฮายามิกางเกงสีขาวชุดเทควันโดครับทีบซ้ายครับฮายามิ มาหนองเบ้าเข้ามาเลยผ่านนี้นั่น แหม่จระเข้ฟาดหางครับแหม่ ทางด้านของ ฮายามิก็ยังสู้ไม่ถอยครับถึงแม้ว่าทรงมวยไทยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหมัดขวาครับทางด้านของฮายามิ มุโรซากิก็เป็นกำลังใจครับถีบซ้ายครับ โอ้ ดูทรงการยืนมวยของทางด้านของมุโรซากิยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ก็อย่างที่บอกครับจังหวะนี้อ่ะไหลกันต่อครับ เดินเข้ามาครับหมัดซ้ายครับมุโรซากิ 1-2 ครับทางด้านของฮายามิ ฮายามิสไลด์ออกมาครับ แหม บิด spinning back kick นะครับด้านของฮายามิ มุโรซากิว่าพลื้ว่าพลื้พี่เบ้าเอาได้สักโอ้ถีบมาครับ แม่วิดีโอมันสะดุดนะครับอันนี้ไม่ใช่ผมที่สะดุดนะฮะวิดีโอสะดุดนะครับ ออกแข้งซ้ายครับ ซ้ายขึ้นมาครับ ท่านของฮายามิ มุโรซากิครับมวยไทยญี่ปุ่นครับ เขี่ยขาไปก่อนครับมุโรซากิหมัดขวาครับมุโรซากิโอ้ฮายามิมีการพลือโชว์ครับฮายามิมีการพลือโชว์ครับโอ้โหกรรมการต้องนับเลยครับ เจอหมัดขวาท่านของมุโรซากิผางเดียวครับลงไปนั่งเคร่งอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหลงไปนั่งเคร่งเลยน้องบ้าว กรรมการนับว่าพลือไหวไหมน้องบ้าวไหวไหมแน่ไหวไหมครับ โอ้ถ้าไหวก็ลุยกันต่อครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้าหาครับ ว่าพลือครับ ทีบซ้ายมาครับท่านของฮายามิหมัดขวาเจอหมัดซ้ายมุโรซากิมุโรซากิเดินบทเข้ามามุโรซากิหมัดขวาพังหมัดซ้ายพังเข้าไป แต่แล่นไปในหมัดซ้ายครับแม่จะเล่นอย่างเดียวจะหนีอย่างเดียวครับท่านของฮายามิมาครับหมัดซ้ายมุโรซากิมุโรซากิหมัดซ้ายฮายามิเล่นฮายามิมีอาการพลือโชว์ครับฮายามิเหมือนจะเพลียงเสียแล้วครับเพลียงคือเพลียงพล้ำนะครับ ตอนนี้ทางด้านของมุโรซากิเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้ามาครับหมัดขวาครับ แม่ถือทรงไม่ได้แต่ใจสู้ไม่ถอยครับจังหวะนี้ spinning back kick มาไม่สะทกสะท้านเลยครับไม่เผลอน้องเบ้าไม่รู้สึกไรเลยนี่พันนั้นนะมาครับขยับเดินเข้าหาครับทีมาครับทางด้านของ ฮายามิ แข้งซ้ายครับมูโรซากิ แม่ฮายามินี่แชมป์เทควันโดญี่ปุ่นนะครับมูโรซากินี่อย่างที่บอกครับมวยไทยประมาณอันดับที่ 5 ของรุ่นของเขาครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ครับหมัดฮุกขวาฮุกซ้ายครับอ้าวแม่จะ spinning back kick มาเจอหมัดฮุกซ้ายเข้าไปหน้าขมำความตรงเลยครับแต่กรรมการไม่นับกรรมการไม่นับก็ลุยกันต่อครับทีมมาครับจังหวะนี้หมัดฮุกซ้ายครับด้านของมูโรซากิฮายามินี่แล่นครับแล่นอย่างเดียวเลยครับโอ้ ว่าไปเลยครับเตะพับในครับด้านของมูโรซากิ ฮายามิครับแม่ spinning back kick อีกแล้วครับใช้ซ้ำนะครับ อ่านทางได้แล้วครับหมัดนี้ก็หมัดซ้ายครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับเดินเข้าหาเดินเข้าหาว่าพลือเข่าขวาครับจังหวะนี้หมัดฮุกซ้ายครับ หมัดฮุกซ้ายอีกทีครับเราไปนอนหงายแลหวันครับตั้งคุ้มเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ครับผู้ชมถึงกับอ้าปาก <laughs> ผู้ชมถึงกับอ้าปากค้างเลยครับเดี๋ยวผม ขอดูอีกทีครับโอ้โห ดูนะครับจังหวะนี้ครับ เข่าขวาครับมีเข่าขวาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมขออันนี้เป็นภาพ slow ผมขออันนี้เป็นภาพ slow motion นะครับ slow motion slow motion โดยโค้ชเชครับ เนี่ยนะฮะ ความเร็วในการเล่นครับ มาครับ อะไรเป็น slow motion นะผู้ชมเพิ่มมา ครับจังหวะนี้มัดฮุกซ้ายผางเข้าให้ครับโอ้ครับขาพับเลยครับ ยักหงายผึงเลยครับจังหวะนี้ครับยักหงายผึงล้มตึงบนพื้นครับดูครับหมัดฮุกซ้ายผางเข้าไปครับยักหงายเลยครับนอนหงายแลหวันตั้งคุ้มครับดูอีกทีครับยังไม่สะใจพอครับดูอีกทีครับผางเข้าให้ครับอันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยครับโอ้โหครับเจอหมัดฮุกซ้ายเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับนอนหงายแลหวันตั้งคุ้มเลยครับท่านของฮายามิครับดูครับมูโรซากิเข้าไปครับมาถึงฮุกซ้ายผางเขาให้หลับกลางอากาศหลางหงายแลหวันเข้าเฝ้าพระอินทร์นะครับผู้ชมอ้าปากค้างมา นะครับโอ้โหตีลังกาโชว์เป็นหนึ่งดอกครับ แหม แล้วผู้ชมซะเยอะด้วยนะฮะอายไหมครับ โอ้โหก็เป็นท่านของทาคายุมิมูโรซากิครับเอาชนะไปเลยครับ แหมก็1วินาทีสุดท้ายด้วยนะครับ นาทีที่2วินาทีที่59ครับแหมจะครบยกอยู่แล้วด้วยครับ แสดงความยินดีกับทางด้านของ มูโรซากิด้วยนะครับ เอาชนะไปได้อย่างเด็ดขาดครับ จังหวะนี้ครับดูอีกครั้งเอามี replay ครับ มาครับขยับเดินเข้าหา จังหวะนี้ครับดูครับซ้ายผางเข้าให้ครับหลับเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นจังหวะช่วงแรกๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง coachcheirtv ครับวันนี้วิดีโอไปเร็วครับหมัดซ้ายดองนี้ครับ